นะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาเก็บผักมาเดินเดี๋ยววันนี้มันเก็บมะเขือ นะครับ มาดูซิ ว่ามันจะเยอะไหมวันนี้นะครับ เนี่ย นะครับ นี่ อันนี้มีต้นเดียวนะครับแต่ดกมาก กินยังไงจะทันนี่ นี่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  นะครับ เก็บมะเขือ ดูนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปต้นต่อไปนี่ได้ละใส่ตะกร้าละ นี่นะครับ ดูนะครับ ป่ะ อันนี้ก็จะที่ปลูกไว้เดี๋ยวเราเข้าป่ากันไป พริกมันเริ่ม แห้งแล้ว เริ่มยืนต้นตายแล้วครับ นี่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  อันนี้ก็มะม่วง พาเข้าสวนเลิกงานตอนเย็น นะครับ เดี๋ยวนะ ดูมะเขือเราก่อนโอ้ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปตรงไหนได้ อ๋อนี่นี่ต้นนี้ครับตรงนี้ <coughs> มา ดูต้นนี้ดูต้นนี้เก็บมะเขือ นี่ ลูกใหญ่ๆเนี่ยครับ โอ้อันนี้แก่แล้วไม่ได้เก็บนานแล้วทุกคนแก่แล้ว เดี๋ยวไว้ให้มันนี่แหละ ไว้นี่แหละเก็บ อันอ่อนๆไปกิน เนี่ยครับ เยอะมาก เราไม่ได้ฉีดยานะ ปลอดสารพิษเนี่ยครับ เดี๋ยวนี่ พริกกะเหรี่ยง กำลังงามเลยครับต้นนี้โอ้ทุกคน นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดกมาก ดกมากครับดกจริงๆเนาะมันอาจจะสั่นหน่อยนะ นี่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  นี่อันนี้กรอบ กินกับน้ำพริกเนาะ อร่อยทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเห็นตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่ นี่ครับ ลูกสวยๆงามๆเลย นี่ กำลังอ่อนเลยครับ อิช โอ้มดก็เยอะ เราไม่ได้ฉีดยาไงทุกคน ไม่ได้ฉีดยา นี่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 ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ลูกสวยๆเลยครับ ไหน ต้นนี้หมดแล้ว ดูทุกคนดูเกือบเต็มตะกร้าแล้วครับนี่ กำลังสวยน่าจะหมดแล้วแหละเนี่ยมันกำลังออกดอกมาอีก เนี่ยครับ <coughs> มันกำลัง